ไม่อยากถูกลืม อ๋อม อรรคพันธ์ หลังป่วยโรคมะเร็ง กีต้าร์ ศิริพิชญ์ เผยอาการหลังมีข่าวทรุด ไม่อยากถูกลืม เพื่อนโต้ข่าวอาการทรุดหนัก พระเอกหนุ่ม อ๋อม อรรคพันธ์ หลังรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ เผยไม่อยากถูกลืม เพื่อนสนิท กีต้าร์ ศิริพิชญ์ โต้ข่าวอาการทรุดหนัก หลังจากพระเอกหนุ่มชื่อดัง อ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ ป่วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจจนต้องพักงานในวงการทุกอย่างไป ก็มีแต่เพื่อนสนิทอย่าง กีต้าร์ ศิริพิชญ์ วิมลโนช ที่เป็นคนคอยมาอัปเดตอาการป่วยให้แฟนๆที่เป็นห่วงได้ทราบข่าวกันอยู่เรื่อยๆตามโอกาส ล่าสุดในงานละครในลอยทราย ณ เทวาลัยพระพิฆเนศช่อง 7 โดย กีต้าร์ ศิริพิชญ์ ในฐานะผู้จัดได้อัปเดตอาการของอ๋อมว่า เอาเป็นว่าขออัปเดตอาการอ๋อมแล้วกัน เมื่อวานคือคุยกับน้องแล้วคือปกติแล้วเราจะคุยกันตลอดเวลา ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นมากๆ ขออัปเดตอาการตอนนี้น้องโอเค ถามว่าได้เจอกันไหม ก็มีอัปเดตกินข้าวพากันไปทำบุญ ตอนนี้ก็ยังเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเดิม ก็ยังมีการรักษาต่อเนื่องเหมือนเดิม ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก และกำลังใจดี ซึ่งช่วงนี้อ๋อมทราบว่าพี่อาจจะต้องสัมภาษณ์เรื่องอ๋อม น้องบอกว่าพูดได้เลย ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วย คือไม่อยากให้คนลืมกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ออกหน้าจอเท่าไหร่ ในฐานะคนใกล้ชิด ได้ยินข่าวลือว่าอาการทรุดหนักแล้ว เราเป็นคนที่พบเจอเขาตลอดเราตกใจไหม ส่วนเรื่องอัปเดตอาการต้องให้อ๋อมหรือคุณพ่อคุณแม่รวมถึงทีมแพทย์มาอัปเดตกันดีกว่า คือเรื่องเนี้ยต้องจากหมอโดยตรงว่าจะพูดได้ถึงไหน แต่ปัจจุบันที่เจอนี่คือเราอัปเดตกัน เจอกัน2 อาทิตย์ครั้งกับอ้อม คือน้องอะก็ออกไปไหนมาไหนตามปกติ ทานข้าวได้ปกติ ใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกคน ถามว่าอาการทรุดเหมือนที่เป็นข่าวไหม บอกเลยว่าไม่ได้ทรุดขนาดนั้น อาการยังโอเค น้องยังแข็งแรง ถ้าเกิดเป็นข่าวอาการทรุดหนัก ถ้าน้องฟังน้องก็อาจจะเสียใจ เอาเป็นว่าอ๋อมอาการดีขึ้น ต้ายืนยันได้เลยว่าไม่ได้ทรุดหนักขนาดนั้นแบบที่เป็นข่าว แต่อาจจะมีการดูแลเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ส่วนอาการต่างๆ ภายในขอให้เป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์ แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ หรือให้อ๋อมเป็นคนพูดดีกว่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลย กำลังใจดีมากและโอเค ช่วงนี้ก็พาออกไปทำบุญเยอะปกติ นางจะห่างวัดแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วไปทำบุญมากขึ้น คือเขาใจดีคนรอบข้างส่งกำลังใจให้เขาตลอด และคุยกับคุณแม่เขาด้วย คุณแม่ก็กำลังใจดี แต่อยากจะบอกจริงๆเลยว่าไม่ต้องห่วง ตอนนี้เรียกว่าทรงๆ แข็งแรงไปไหนมาไหนได้ ยิ้มได้พูดคุยได้ เขาคิดถึงงานวงการบันเทิงไหม คิดถึงค่ะ แล้ววันนี้เขาก็ฝากมาขอให้ละครปังๆ ขอให้คนดูเยอะๆ แล้วก็ทราบว่าวันนี้จะต้องสัมภาษณ์เรื่องอ้อม เขาก็บอกว่าอย่าลืมอ้อมนะ ขอแค่ไม่ลืมกัน และขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้อ้อมด้วย เชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้น้องสู้ เขาจะได้กลับมาทำงานในเร็วๆนี้ไหม คือต้องรอดูสุขภาพ เพราะว่าจริงๆทำงานในวงการบันเทิงมันก็หนักเหมือนกัน คือตอนแรกอะเราคุยกันไว้แล้วว่า ปีนี้ถ้าทำละครเรื่องใหม่ อ้อมจะกลับมาช่วยเรา แต่ก็ต้องอัปเดตอาการว่าไหวไหม แต่รับรองว่าภายในสิ้นปีหรือกลางปี เราคงได้เห็นคุณอ๋อมออกมาให้เราได้เห็นบ้าง แต่ถ้าเกิดใครอยากเจอคุณอ๋อมก็เข้าไปทักทายใน IG เขาได้ น้องเล่น IG น้องดูโทรศัพท์ส่อง IG ตลอด